มาแล้ว vlog เกาะกูดสี่วันสามคืนเริ่มเลยออกเดินทางกันที่หกโมงเช้าคือเช้ามาก
เลย
แล้วก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงจุดหมายจุดหมายคือเสือดำโกก็คือสามารถฝากรถที่นี่ไว้ได้เลยนะคะก็เอาตั๋วเรือเสร็จปุ๊บก็จะมีรถของเสือดำโกเนี่ยไปส่งเราที่ท่าเรือจากท่าเรือเดินทางไปถึงเกาะกูดอีกประมาณชั่วโมงครึ่งคือนอนหลับแบบยาวๆ
แล้ว แล้ว และ
และในที่สุดก็ถึงแล้วสักทีคือเดินทางยาวนานมากปุ๊บก็จะมีรถสองแถวไปส่งที่รีสอร์ทต่อเลยและรอบนี้นะคะ
ไปเลยอะ ถึง และ
อินพักที่เลสซีรีสอร์ทเกาะกูดที่พักเขาแบบสวยมากๆ
คือ
แล้วก็มีหลาย type มากๆนะคะ อินนอนห้อง Canopy Pool Villa นะทุกคนก็คือมีสระในตัวเลยเดินทางมาเหนื่อยมากแล้วก็หิวมากก็เลยไปพักกินอาหารใด
คือ
ๆ แล้วก็กลับมาเล่นน้ำที่ห้องคือแบบฟินสุดๆช้ารีบเปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปที่หน้ารีสอร์ทคือบอกเลยว่ามีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างมาก love เลยคืออาหารที่รีสอร์ทอร่อยมากนี้มากับแก๊งเพื่อนสาวนะคะ
ไม่รอ ที่ รอบ
ก็เลยมีการ birthday ย้อนหลังไปหนึ่งสองแล้วเริ่มต้นที่การกิน
Day สอง กินเสร็จ
ปุ๊บไม่รอช้าแปลงโฉมเพื่อที่จะไปเที่ยวกันคือแบบดีใจมากเพราะฝนไม่ตกอากาศแบบเป็นใจสุดๆที่แรกอินไปที่เดอะเด็กบาร์นะคะ
วันนี้ ที่
แต่ลืมถ่ายไว้อะทุกคนมีแค่คลิปแบบนี้เลยก็ไปกันต่อที่กะทิไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือทะเลสวยมาก
และ คือเราไปตั้งชื่อเขาว่ากะทิเลยอะไม่รู้ชื่ออะไร
และหลังจากนี้คือโทรศัพท์ฉันแบตหมด
และ
day สามแล้วตื่นมาพร้อมกับความง่วงมาก
จบ
แล้วคือทุกคนดูดิคือแบบน้ำใสมากแบบน้ำใสเห็นตัวปลาอยู่คืออะไรไม่รู้อะเร็วมากเริ่มพากไม่ทันละอันนี้อินไปน้ำตก
จริง
คือทางมันแบบโหดร้ายมากแต่คุ้มค่ามากๆเพราะสวยมากคืนนี้นะคะ
ข้าง
ก็คือไปกินนุชชี่ซีฟู้ดคือทางมันแบบน่ากลัวมากเพราะมันไม่มีไฟเลยต้องให้เพราะอาหารกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแบบให้ร้อยเต็มสิบไปเลยก็กลับมานั่งเล่นชิลๆกับเพื่อนนะคะ
แต่ และ
ทุกคนวันสุดท้ายแล้วแต่ยังถ่ายงานไม่จบต้องรีบถ่ายแล้วก็กลับไปล้างหน้าเอาเสร็จปุ๊บก็กลับแล้วว่ะทุกคนรักเกาะกูดมากอยากกลับไปอีกมีโอกาสคือจะกลับไปอีกแน่นอนแล้วคือที่นี่ทุกอย่างดีหมดเลยโรงแรมดีอาหารดี
จบ เลย คืออิน ถ้ามี อยากไปอีกอ่ะ
oh my god ฉันรักเกาะกูดฉันรักทะเลเกาะกูด
เชื่อเธอบ๊ายบาย